สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งและชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทั่วอาทิตย์ทั่วไทยนะคะ ทั่วโลกด้วย วันนี้ หัวหน้า ขุดดินมาแล้วค่ะ จากฟากฝั่งโน้นนะคะ เอาดินมาถมตรงนี้ก็ได้ประมาณ100เที่ยวแล้วก็มากดลง เพราะว่ารถไถดันเข้าไปให้ชิดๆไม่ได้เนาะค่ะเนาะมาเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะพาดู เบื้องล่างนะคะ พาดูเบื้องล่างว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ประมาณนี้กดลงไป320 DGC ทำงานแล้วจ้า FC จ๋า เริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว แต่ไม่ได้เอาสูงยังไม่ได้เอาสูงเท่าตัวเดิมนะคะคือกั้นน้ำไว้ก่อนอ่ะเจ้าของผู้ว่าจ้างเนาะค่ะ เจ้าของผู้ว่าจ้างว่าขอกั้นน้ำไว้ก่อนเนาะแล้ว ให้เราเริ่มเคลียร์ดินจากด้านข้าง เอามาถมอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ถมไปหมดนี่แหละ หมดนี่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 ยาวไปนี่เนี่ย ความสูงอะ่ะ โอ้โห กี่เมตรละ FC คิดดูสิกี่เมตรเนี่ย ใหญ่มากขอบอกเลยนะคะ ถ้า FC ได้อยู่กับพื้นที่จริงอาจจะบอกว่าอลังใหญ่จริงๆนะ เนี่ยแต่ขุดดินเหมือนขุดดินปากบ่อเทปากบ่อค่ะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่เนาะก็ถือว่า ก็โอเค ทำได้อยู่ แต่ตอนแรกก็ทุลักทุเลพอสมควร <laughs> ทางขึ้นลงก็โหดอยู่นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็ค่อยดีขึ้นแล้วฝนอย่ามาซ้ำก็พอผู้รับเหมารายใหญ่อย่า มาซ้ำก็พอเนาะเพราะว่าชาวนาก็จะเกี่ยวข้าว หัวหน้าจรอยก็ไปเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะคะ เสร็จตรงนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวต่อนะ FC เขา หน้าบัดนาวเนี่ย มีเวลาอีกก็ประมาณ ตอนนี้ก็ บ่ายสามจะ40 นาทีแล้วก็ เนี่ยเคลียร์ตรงนี้แล้วก็น่าจะวิ่งอีกสัก1 ชั่วโมง ใกล้ๆ5 โมงเราก็จอด กระชุ่มกระชวยมากค่ะ หลังจากที่พาไปซ่อมแซมหัวใจมานะจ๊ะ โอ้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 เฮียเน่ เฮียเน่ ร้องเสียงหลงเลยจ้า เฮียเน่จ้า พี่เนต พี่เนต โอ้โห สายโหดเอาแบบนี้เลยเหรอ ฮะ ดันดินแบบนี้เลยเหรอ สายโหดจ๋า แหม หลังจากไปซ่อมหัวใจมานางกระชุ่มกระชวยขึ้นจ้ะ FC จ๋าทำได้ตามใจหัวหน้าจรอยอยู่นะจ๊ะ เนี่ย จากที่ไปตรวจสอบมากล่องหัวใจยังไม่กระทบแรงสักเท่าไหร่เนาะผลกระทบที่ว่าแรงอ่ะที่เราคิดว่าน่ะแต่มันยังไม่เท่าหรอกอย่างน้อยคือหัวหน้าเอะใจก่อนแล้วก็รีบให้เฮียเอาไปเช็คที่ศูนย์เนาะจ้ะผลออกมาคือ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนมันกินไฟเยอะแต่มันยังไม่ มันกำลังจะเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะอันตรายใช้ภาษาอย่างนี้เนาะมันกำลังจะเริ่มอันตรายแต่มันยังไม่อันตรายจ้ะเพราะว่าเราหัวหน้าไหวพริบก็ถือว่าโอเคค่ะ พอดีเขาทำของเขาเขาขับของเขาเนาะเขาสังเกตของเขาได้อย่างนี้นะคะ ขับมือเดียว นี่7 ปีกว่าแล้วอาจจะงอแงนิดๆหน่อยๆเนาะ วันนี้ หลังจากที่ไปซ่อมแซมหัวใจมาไปดามใจมา นางดีขึ้นเนี่ยนางดีขึ้นค่ะ ปราดเปรียว อ่ะคอยดูว่าหัวหน้า จะประมาณไหนโอ้ว้าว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  สายโหดนะสายโหดใจเย็นสิ ใจเย็นจ้าใจเย็นจ้า โอ้โห ดินสวยมาก FC จ๋าเนี่ย ดินสวยมากจริงๆอ่ะเวอร์วังจริงๆอ่ะ โอ้ อยู่ที่ไร่กิ่งทองเหมือนเดิมนะจ๊ะ FC ที่น่ารักจ๋าเจ๊พึ่งและทีมงานเรืองแสงและตาต้าเนาะก็ ยังอยู่ที่ไร่กิ่งทอง ให้แต่ได้ มาปิดทางน้ำปิดตรงนี้ไว้บ้างอย่างนี้นะคะ เพราะแกกลัวน้ำมันจะหมดก่อนจะไม่มีน้ำใส่ไอ้ทุเรียนต้นเล็กที่เจ๊พึ่งเคยถ่ายให้ดูอะแถวต้นกันโตรดน่ะ ถ้าทุกคนเคยได้ดูคลิปก่อนๆจะรู้ว่าต้นกันโตรดอยู่ตรงไหนเนาะนั่นแหละทุเรียนก็จะอยู่ใกล้ๆต้นกันโตรด บักเมานะทุเรียนน่ะโอ้ย กันโตรดนะคือบักเมา ดึบดึบดึบไปแล้วไปแล้ว นี่ มาแล้ว อย่ามาทำหน้าทำตาแบบนี้นะแช่มแช่ม แหม เอานะ เขาก็ให้แช่มแช่มมาเล่นด้วยเยอะล่ะ เนาะ
ไปเกี่ยวข้าวไหนครับ
ไปเก็บตกโค้งระเหยจ้า แต่ยังไม่ได้เกี่ยวนะ แค่ไปขนมาจากบริษัทเฉยๆเอารถบดไปลงก็เอารถเกี่ยวมา
เกี่ยวไหน
วันนี้ยามแรงมันเหลือบ่หลายดอก2 ไร่กว่า
แมคโครไว้นี่
ลาลาสักอุ้มอยู่ สัก
แมคโครจอดไว้นี่
จ้า ก็พรุ่งนี้ก็มาทำงานต่อนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือ ทีมงาน ของไรสกัดดังซึ่ง <laughs> เอ้าแค่เน็ตไปใส่ โอ้นั่นโอ้
ตัดชั่วโมงไม่ครูบอก
ชั่วโมงสิจ๊ะ
ชั่วโมงเหรอ
ใช่
เอา
เขาเอาแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละ
ชั่วโมงก็5 โมงพอดี
มั่ว
ทำจ็อบ
อย่าสิโพดโพหลายหัว
ทำจ็อบ พันคิวว่า
อีก15 นาทีก็4 โมงเนาะ
ผมที่นี่บ่
ถมแค่นี้แหละก่อน แล้วเขาก็ให้เราไปทำทาง เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้แก่ดินทรายออก
เอาไปไหนอ่ะ
เอาออกไปไว้สู่ที่เจพึ่งจอดรถพี่อัพ
คนละเที่ยว เราเนี่ยไปจอดทาง อันนี้คือขยะ ทำทาง
ไหน
ทำทางลงไปอีก
เอาอะไร เน่า
นะ ทำทางลงไปอีก
เราต้องทำทางไปอีกอะ ทำทางไปตรงไอ้ที่พี่โจ๊ตไปทลายคันอะ
เอาไปโกย รอเช็คเคียวเลย
ไหน แล้วพวกเราจะไม่ทำทางลงไปหรอ ทำทางไปนั่นไง
โกลงไปโกยอันนี้โมงแล้วทำครึ่งชั่วโมง นาที5 โมงพอดี
โอ้หนอ <laughs> หัวหน้าเหมือนอ้อยเซเนตเหมือนระแวดระวังอยู่ตลอดเวลาเลย <laughs>
ใช่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแกล้ง ต้องเริ่มระวังเลย
เหมือนระแวดระวังยังไงไม่รู้นะเนี่ย
นั่นเห็นไหม
อ่ะคุบเอาคุบเอาคุบเอา
ความซีดเลยอ่ะ
ต้องระวังตัวนะครับโดนทุกคนท้าโดนก่อนเพื่อนเลย
<laughs>
เดี๋ยวทับเลยเดี๋ยว
ยำให้แล้วยำให้แล้ว
ทับดูนะ
เหลือไว้แน่ท้อ
ไม่ได้หยอดแน่หยอดไม่ได้หยอดเจ๊ไม่ได้หยอด
จะมาเอาไหมบ้างเอาไหมบ้าง รับ
ครับไทยนั่งโคน มา
แบบนี้นะ
ไทย
เอางั้นเลยเหรอ เอ้ยหนอ คิดหา
เราไม่นั่งก่อน
คนว่าคนยานน้ำมันเบิด ถ้าน้ำมันแห้งเดี๋ยวคนก็มีน้ำไปใส่ บักทุเรียนทางหุ่นน่ะ เพิ่นก็เลยให้มากันไว้จัก2 เมตร ก็เพิ่นว่าน้ำถ้าน้ำมูลไหลน้ำมูลเขาเบิดก็คือเบิดเลยเด่น สัมภาบางก่อน
มันตลอดปีกันตลอด
มันบัดยามมันมีมันก็มีมาหลายโกจนเกินสินะ
แต่ผมมีหิน อาจจะหารับเลยเขาจนเขาสร้างหา
อันนี้ หินต่อหินเลยสิ
ไม่ ไปได้เดียวกับพ่อ
บ่เพิ่นคือบ่ใส่รถเอามาขึ้นไปนี่ นี่ ใส่เอามาดำไว้มึง คนเอาหินเหนือเอาหินมาเก็บเลย ค่ะ ย่ำให้แล้วจ้า ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจนะคะที่แม่ให้หัวหน้าจร๊ยนะคะ ช่วงนี้ก็งานดินก็เข้างานเกี่ยวก็เข้านะจ๊ะขอกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยด้วยนะจ๊ะ FC ที่น่ารักจ๋า แล้วเจ๊พึ่งโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว แล้วเจ๊พึ่งจะมาอัปเดต การทำงานของหัวหน้าจร๊ยตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ยให้ได้ชมในคลิปถัดไปเนาะค่ะเนาะ โอเค เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้รักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนนะคะ ทีมงานก็ยืนอยู่นี่โอเคนะคะสวัสดีค่ะ